สวัสดีค่ะ ที่เห็นดอกออกสีส้มๆเหลืองๆนิดนึงตรงนี้นะคะ ก็คือหญ้าดอกฟุ้ง หรือว่า ผักกาดช้างนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาทำเป็นอาหารรับประทานกันนะคะ เป็นผัดต้มหรือนำมาแกงส้มค่ะ ต้นคล้ายๆผักกาดนะคะ แล้วก็รับประทานคล้ายๆผักกาดด้วยค่ะ เอามาต้มจืดต้มจับฉ่ายก็ได้ค่ะ นี่คือต้นที่มีความสมบูรณ์แล้วก็สูงนะคะ ประมาณ1 เมตรค่ะต้นนี้ แล้วก็มีดอก พับลงมาอย่างนี้นะคะ บางท้องถิ่นบางท้องที่ก็จะเรียกว่าหญ้าคออ่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็จะเป็น ช่อๆอย่างนี้นี่คือดอกที่สุกนะคะ ดอกที่สุกเนี่ยเวลาร่วงอย่างนี้นะคะ ร่วงแล้วเวลาสุกแล้ว มัน นำไปโรยคล้ายๆดอกดาวเรืองค่ะ โรยตรงไหนก็งอกนะคะ เป็นวัชพืชอีกชนิดหนึ่งเลยว่าเป็นผักเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์นำ คนสามารถนำมารับประทานได้เป็นอาหารได้นำไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะคะ สัตว์ก็ชอบนะคะ ผักชนิดนี้ค่ะ แล้วก็งอกง่ายแล้วก็อยู่ได้นะคะ ทนแล้งเหมือนกันนะหน้าแล้งก็จะเห็นว่ายังมีความสดชื่นอยู่ แล้วก็ การรับประทานนี้เขาจะนิยมนำยอดอ่อนๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ เด็ดไปแล้วก็มีติดดอกด้วย บางคนก็จะทานดิบคู่กับน้ำพริกนะคะ สำหรับบางคนที่ไม่ชอบทานดิบก็จะนำไปลวกไปผัดไปต้มไปแกงค่ะ รสชาติหอมเหมือนผักกาดค่ะ แล้วก็เป็นผักที่หาทานได้ง่ายนะคะ เพราะปัจจุบันเราเห็นอยู่เยอะไปเลยนะข้างทาง อย่างตรงนี้นะคะ จะเห็นว่างอกมาเป็นอยู่เป็นหย่อมๆนะคะ นี่ค่ะพอดอกร่วงแล้วก็งอกออกมา พอฤดูฝนก็จะเยอะมากเลยค่ะหญ้าชนิดนี้นะคะ หลายๆท่านไม่ทราบนะคะว่ารับประทานได้นะคะ นี่ค่ะใบนะ มีความสวยงามปลอดสารพิษแล้วก็ปลอดแมลงนะคะ เหมาะกับ ผู้ที่รักสุขภาพในปัจจุบันค่ะ งอกเยอะจริงๆค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ แมลงไม่ค่อยรบกวนด้วยนะคะหญ้าชนิดนี้ค่ะ จะมีหนอนบางชนิดนะคะ ที่กัดกินอยู่บ้างนะคะ นี่ค่ะเรามาถ่ายแสงน้อยไปนิดนึงนะคะจะไม่เห็นความสวยงามของดอกนี่ดอกออกจะสี ส้มๆออกเหลืองนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพอออกดอกมาปุ๊บคอมันก็จะอ่อนลงอย่างนี้ทันทีเลยเขาถึงเรียกว่าหญ้าคออ่อนนะคะ นี่ก็มีส่วนนะเพราะคอมันจะนิ่มพับลงมาเลยค่ะ แต่ยอดตรงนี้นะคะ เหมาะจะนำไปรับประทานมากเลยค่ะ เวลาหน้าฝนนะคะ ขึ้นบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยหญ้าชนิดนี้ค่ะ อันนี้เป็นช่วงแล้งเลยนะคะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วค่ะ